โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมมีเกมจะมารีวิวนะครับผมนั่นก็คือเกมBullet Angel นะครับผมหรือเรียกง่ายว่า Xshot Mobile นะครับผมก็คือเกมสมัยก่อนนู่นนะครับผม คือแบบเคยเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเดี๋ยวขอตั้งชื่อกัน ขอตั้งชื่อไว้ด้วย ก็คือเมื่อก่อนผมเล่นเกมนี้ครับผมส่วนมากเมื่อก่อนเขาจะไม่ค่อยมีคอมกันในบ้านนะครับผมก็จะไปร้านเกมนั่นแหละครับผมจ่ายไป10 20 15 บาทเนี่ยเล่นได้เกือบชั่วโมงหนึ่งครับผมเล่นเกมไม่ช็อตโคตรมันเลยครับผมโอเคตอนนี้เรามาอยู่ตรงตัวละครนะครับผมเขามีเลือกให้2อย่างก็คือ มีเพศผู้ <laughs> เขาเรียกเพศดีวะ นี่ผมมีตัวละครผู้ชายกับผู้หญิงนะครับผมแล้วก็มีการแต่งตัวนะครับ ส่วนตัวผมขอผู้หญิงแล้วกันครับผม มี action พวกนั้นนะครับ ก็มีแต่งตัวนิดๆหน่อยๆครับ มีสีผิวนะครับผมมีรองเท้าพวกนี้ครับผมเดี๋ยวเราสร้างตัวละครเลย โอ้มีฮอมารับด้วย โอเค ผมจะกดเป็นมือใหม่นะครับ เกมนี้มีจุดเด่นคือการเต้นนั่นแหละครับผมเพื่อให้แบบเพิ่มเลือดนั่นแหละครับผม คือฮิตมากครับผมในสมัยก่อนเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับผมคน เกมพวก Battle Royale พวกนี้ไม่ใช่ Battle Royale โอเคมันสอนเราเล่นนะครับ เดี๋ยวมา
Mission assistant, please hold the device with both hands.
พูด Shut up
Your left hand, this is the center of your field of vision.
ก็คือสมัยก่อนนะครับผมเกมนี้มัน
Swipe the empty area on the
เฮ้ยมันพูดมากอ่ะมันขัดจังหวะพูดของผมอ่ะ
screen
เดี๋ยวแป๊บ
and enter the target
เดี๋ยวเราฝึกเล่นมาก่อน
Look out! Enemy spotted ahead.
โอ้โหมันเล็งเองเลยนี่หว่า อัตโนมัตินี่ไงยิงอัตโนมัติ โอ้ เราไม่ต้องกดอะไรครับเราแค่หันปืนไป
Awesome. Now go to eliminate the enemy.
อันนี้คือกระโดดเนาะ โอเค โอ้โหต่อหน้าเลย เอ๊ะแล้วถ้าเราเลือกตัวละคร ผู้ชายล่ะครับ ขอปิดออโต้แล้วกันนะไม่ค่อยชินเนี่ยมันเล็งแบบอัตโนมัติให้เลยอ่ะ อันนี้มีเลือดครับผมนี่ครับผมจุดเด่นเลยครับคือการเต้นครับผมเพื่อเพิ่มเลือด โอ้สมัยก่อน มี ท่าเต้นหลายท่ามากครับ อ่าฮะไล่ล่า ปึ๊บปึ๊บ เอาโหไม่โดนได้ไงวะ ปึ๊บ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  ทำอะไรอีก หยิบอาวุธโอ้มีการหยิบอาวุธด้วยอ๋อนี่ไง AWM ปึ๊บ
Hold the fire button to open
กดค้างครับผมแล้วก็ปล่อยเพื่อยิงครับอุ้ยนัดเดียวเลยเหรอ ผมไม่ค่อยเก่งอะ ยิงหัวยิงหัว โบโอ้โห408
Congratulations! Your mission is complete.
Victory นี่ มีแจก skin ปืนครับ
Better with this. This is the athletics. Care for the high join your teammates and shoot everything that moves.
โอเคเดี๋ยวมาพูดติดค้างเมื่อกี้นะครับผมทำไมเกมนี้เมื่อก่อนถึงมีคนเล่นเยอะนะครับผมก็คือเกมสมัยก่อนพวกเกมยิงปืนพวกนั้นนั่นแหละครับผมจะเป็นส่วนมากจะเป็นแบบผู้ชายล่ำบึกๆแบบนี้แหละครับมันก็เลยไม่มีใครอยากเล่น ผู้หญิงครับผมมันก็ไม่ค่อยสนใจเล่นนะครับแต่พอมีเกม Xshot ขึ้นมานะครับผมมันมีตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้ชายนะครับผมแล้วก็มีท่าเต้นมีการแต่งชุดมีการแต่งงานว่านางครับผมเลยทำให้มีคนสนใจเยอะมากเลยครับ สำหรับเกมนี้ โอเคพูดเสร็จสักที มีปืนพกมีปืน อะไรเนี่ยเขาเรียกปืนอะไรในเกมนี้ M16A4 นี่ อันนี้น่าจะสู้กับบอทอยู่นะครับ นี่ครับผมก็ยิงแบบ ตัวเกมเล่นง่ายๆครับชิวๆครับผม นะครับ เราโดนยิงนะครับแล้วเราก็สามารถเต้นได้ด้วย โอ้ยเติมกระสุนนานไปหน่อย ปุ๊บเลือดเราน้อยนะเราก็มาเต้นครับผมเนี่ยแบบ โยโยโยบวกทีละ3ครับผมบางท่าก็จะบวกทีละ5ก็มีนะครับ โยโยโยเพื่อนจะตายละโมเตเต้น ปุ๊บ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  ปาระเบิดไปครับผม Fire the hole เอากระสุนจะหมดนะครับเดี๋ยวเราต้องไปขโมยปืนเนาะ ขอปืนหน่อย นี่ปุ๊บปุ๊บโอ้โหกระสุนหมด เรามาช่วยแล้วหลังมีตัวหนึ่งใช่ปะหลายตัวเลยไม่ใช่ตัวหนึ่ง นี่ไงนี่เนี่ย เราเติมกระสุน2วิกว่าได้ครับ โอ้โหปืนนี้อ๋อนี่ ปืนพกไว้ครับ โบ๊ะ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 โอ้ยเฮ้ย อย่าโกรธหนูเลย เล่นไม่เก่งหรอก Victory ครับผมโอ้โหปิดฉากครับ มีเก็บเสียงด้วยเนาะ นี่ตายซะตายซะ ก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราลงสนามแข่งจริงกันไหม โอ้โหเต้นเต้นโอ้ตอนจบมีแบบเต้นด้วย นี่ได้ที่1 Level up <laughs> ล็อบบี้เขาเรียกว่าโถงกันเหรอในเกมนี้ เรียกล็อบบี้เขาแหละ นี่ชุดคริว คาริวหรือคิว โอเค เกมนี้มีหลายโหมดนะ เดี๋ยว ลองไปโหลดมาเล่นดูนะครับเกมนี้สนุกอยู่นะครับโอ้เกมสมัยก่อนนี่คิดถึงมากครับเกมแบบนี้ เกมนี้มาในรูปแบบใหม่ด้วยเนาะ หน้าล็อบบี้เมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้มันจะเหมือนแบบ PB อะครับ นี่ด่านนี้โอ้โหด่านที่คุ้นเคยเลยครับ เล่นกันบ่อยมากด่านนี้เล่นกับเพื่อน นี่ส่วนมากจะมาดักยิงศัตรูตรงนี้ครับ เดี๋ยวยิงก่อนเนี่ยจะมาดักยิงศัตรูตรงนี้พอมันผ่านมาปุ๊บเราก็ยิง ไปที่ป้องกัน โดนไป headshot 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 เฮก ดูอะ แล้วก็มาตรงนี้ ปืนพกไว้ครับ Damage มีนั่งด้วยครับโอ้ยไม่ต้องปรับปุ่มเลยนะสำหรับผมอะ เดี๋ยวเราเต้นเลยโอ้ย เดี๋ยวเราปืนคุ้นเคยดีกว่า <laughs> นี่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  ปืนสวยนะครับบางปืนก็สวยมากโอ้ headshot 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 มีดครับมีดครับ โหดครับโหดครับเอ๊ะนี่นี่เต้นไปครับ นี่นี่นี่มีปืนไปทำไมในเมื่อมีมีด นี่ นี่นี่ไม่โดนไม่โดนนี่ไม่โดนหนีแล้วหนีเห่าโอ้ยตายโอ้โห ตัวไหน ตัวไหนกล้าฆ่าผมเมื่อกี้ โอ้ มันจะยิงผม headshot โอ้โดนหัวนัดเดียวเลยมั้ง นี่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  ตุ๊บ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 ยิงโอ้โห กระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยวเข้าไปเก็บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ค้างฟิตเอาชนะแล้วนี่หว่าเออก็มัวแต่ยิง นี่นี่ ตอนชนะก็จะเต้นนะครับ level up อีกแน่เชื่อผม นะ ห้องโถง เกมนี้มีหลายโหมดมากเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบางโหมดแล้วกัน โหมดนี้ก็เป็นโหมดปกติครับผมเล่นเป็นทีมนะครับผมส่วนโหมดนี้ เอ้าต้องโหลดทรัพยากรอีก โหมดที่2นี้ครับผมเป็นโหมดแบบ Free for All นะครับผมยิงใครก็ได้ยิงไปมั่วเลยครับไม่ใช่ทีมเองก็ยิงได้ส่วนโหมดที่3อันนี้ครับผมก็จะเป็น โหมดอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ลืมแล้วก็โหมดที่4ก็วาง C4 นั่นแหละครับผม ส่วนโหมดที่5อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบด่านล่องหนครับผมแล้วก็ด่านสไนนะครับเอ๊ะด่านนี้อะไรวะลืมหมดละ เดี๋ยวเราลอง เอาด่านไหนดีอะด่านนี้แล้วแหละ จับคู่ครับ นี่ ก็ยังเจอพวกบอทนั่นแหละเอ้ยน่าจะมีคนอยู่ น่ะโอ้โหหน้าคนอินเดียวะนี่ กัมพูชา มา <laughs> go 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 fire the hole ยังไม่มีคนครับยิงยิงยิงโอ้ headshot ไปดิ double kill triple kill ไม่รู้จะพูดอะไรดี โอ้มันยิงมา ผมเก่งผมเก่ง ยิงดักไปก่อนเปลี่ยนปืนครับเอ้า โดนยิงครับผม นี่มันต้องแบบนี้ถึงมัน ซอยเล็กๆมีตัวสไนครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งอยู่แล้วตัวผมอะ เล่นเกมอะไรก็เก่งหมดอะผมอะ นี่ไฟวอลปืนพกไปครับ ได้ช่วยเพื่อนแทนโอ้ยกระสุนหมด มันเล็งให้อัตโนมัตินะเกมนี้โคตรถือว่าดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน กระสุนให้น้อยไป ปุ๊บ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  เอามีดไปปาดพวกแม่ง ไปครับ ตุยตุยตุยไม่โดนโอ้โห อยู่แล้วอยู่แล้วน้องๆนี่ปืนเก็บปืนก่อน เอ้ากระสุนหมด เพื่อนตายต่อหน้าเลย ไปไหนไปไหนไปไหน โอ้เต้นไปปั๊บนี่ เก่งไหมล่ะมาเต้นฐานพวกมัน เก่งไหมเก่งไหมแล้วก็เต้นครับผม โยโยโยรอเรียนโยโยโย เนี่ยผมเพิ่มเลือด จุดเด่นอยู่นี่มันมีนี่ด้วยโจ๊ะทีเดียวตายเลยเนี่ยโจ๊ะไม่โดนครับโจ๊ะนี่เอ้าโดนยิงตายเยี่ยม โดนคนกัมพูชายิง บางอาจมายิงผม ยิงดักไว้ก่อน โบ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 เฮ้ย เฮ้ยไหนตอนแรกเข้า100นี่ โบเข้าไป3ตัว ยิง FK เหรอ FK เหรอ เจ๊เอ๋ ตุ๊บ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  สร้างความมีตุ๊บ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 เพื่อนช่วย หวายยิงไม่โดนหวายโอ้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  เติมกระสุนเอามีดไปมีดไปมีดสิไม่เอามีดก็ได้บวกตายเยี่ยม ผมกดมีดมันทีมันเนี่ยโอ้ยอยู่ๆก็วับได้ อ๋อชนะแล้ว ก็บอกมันยิงไม่ตาย damage ไม่ขึ้นตอนยิง เชื่อผมโหลดมาเล่นเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกโหลดมาคิดถึงตอนเด็ก โยโยโย โยที่หนึ่งอีกแล้ว ออกเลยครับ level up ไหมเวล up ครับผมโอ้โหเวล5อะไรไม่เกี้ยงเวล3กลับห้องโถง level up นี่ครับผมมีดาบมัมมี่ครับขออนุญาตไม่เล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันยาวไป ก็สลับ เดี๋ยวรับของก่อน โอเคก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวเกมนี้นะครับผม ทุกคนคิดยังไงครับผมเกมนี้ผมรู้สึกว่าแบบเล่นแล้วคิดถึงสมัยก่อนตอนเด็กๆครับผมไปร้านเกมไปขอตังค์ พ่อแม่ขอตังค์ปู่ยายครับผมปู่ย่าตายายครับผม มาเล่นเกมครับผมโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับผมเกมนี้ถือว่า เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมเลยนะครับผมทุกคนลองไปโหลดมาเล่นดูนะครับผมมีหลายโหมดมากเลยนะครับมีดาบมัมมี่ด้วยเห็นไหมครับ โอ้มีด่านนี้ด้วยคนเหล็กอะไรเนี่ย โอ้ตัวนี้โอ้โห โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ